เลย จะไม่รับการเทศเลยนะ จะไปสวดอภิธรรมให้ฟรี จะไปแสดงธรรมให้ฟรีเลย ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการเจริญภาวนา ที่เรียกว่าการทำกรรมฐาน เราควรที่จะทำความเข้าใจกับคำว่ากรรมฐานก่อน กรรมฐาน แยกออกมาเป็นสองคำ คือกรรมะบวกฐานะ กรรมะแปลว่าการงาน ฐานะแปลว่าที่ตั้ง รวมก็แปลว่าที่ตั้งของการงาน การทำกรรมฐานก็คือการมาทำการงานอย่างหนึ่ง เหมือนกับการที่เราทำการงานทั่วๆไป เพียงแต่เป็นการงานที่ยกระดับจิตให้สูงขึ้น เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์นั้น ถ้าสมมติว่าเราเกิดมาแล้ว อวัยวะครบถ้วนสามสองประการ และไม่ยอมทำอะไร อวัยวะนั้นก็จะเรียบเล็กไปเสียเปล่าๆ อวัยวะทุกสัดส่วนนั้น มีมาเพื่อที่จะให้มนุษย์ทำหน้าที่ และโดยเฉพาะจิตของมนุษย์ ถ้าไม่มีอะไรมารองรับ มันก็จะซัดสายฟุ้งซ่านไปเรื่อย เช่นเดียวกันการทำกรรมฐานก็คือ การที่หาอารมณ์มาให้แก่จิต เพื่อให้จิตมีงานทำ ให้จิตอยู่กับอารมณ์ในอารมณ์หนึ่ง ทำงานอยู่กันกับอารมณ์นั้น นั่นแหละเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานได้แบ่งออกมาเป็นสองสาย คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานที่มีอุบายทำให้เกิดความสงบ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานแปลว่า กรรมฐานที่เรืองปัญญา คือเมื่อเจริญภาวนาแล้วก็ทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ตรงตามความเป็นจริง ชาวไทยเราก็มักจะคุ้นเคยในส่วนของสมถกรรมฐานมากกว่า วิปัสสนากรรมฐาน เพราะว่าทางสมถกรรมฐานนั้นจะเป็นการปฏิบัติที่ ทำได้โดยไม่ยาก ไม่มีบทเรียนที่ซับซ้อนมากนัก เช่นตัวอย่างของกรรมฐานที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีคือ สายพุทโธ เพียงแค่เรานั่งลงขัดสมาธิ อยู่ในที่สงัดสักหน่อย สักสิบยี่สิบนาที หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เราก็ชื่อว่าทำกรรมฐานสายพุทโธนี้ได้แล้ว สมถกรรมฐานมีอยู่หลากหลายสาย ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงพุทโธเท่านั้น ตามที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็มีอยู่ถึงสี่สิบประการ เช่นกสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ อาเรปฏิกุลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุวัฏฐานหนึ่ง เป็นต้น ทีนี้เราก็จะมาทำเฉพาะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ซึ่งแท้ที่จริงคำว่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั้น คำว่าพุทโธ เป็นพุทธานุสติ ส่วนการหายใจเข้าออกนั้นเป็นอานาปานสติ ถือว่าเป็นกรรมฐานที่เจือกันระหว่างพุทธานุสติ กับอานาปานสติ แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด เพราะเป็นอุบายในการที่จะทำให้เกิดความสงบได้ ให้มีความรู้สึกว่านี่คือกรรมฐานของพระพุทธเจ้า ถ้าเราได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ก็มีความรู้สึกว่า ได้ทำกรรมฐานที่เป็นของพระพุทธเจ้า อาจจะต่างจากวิปัสสนากรรมฐาน เช่นสติปัฏฐานสี่สายพองยุบ พองหนอยุบหนอ บริกรรมตามอาการของท้องที่พองออกยุบเข้า บางคนก็มีความรู้สึกว่า ไม่ใช่กรรมฐานของพระพุทธเจ้า ในเบื้องต้นนี้ก็อยากจะแนะนำเรื่องของ สมถกรรมฐานก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องของวิปัสสนา ซึ่งวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็มีรายละเอียดกันมากพอสมควร ในที่นี้อยากจะ แนะนำในส่วนของพุทธานุสติ และอานาปานสติ คือกรรมฐานเจอกัน ที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้คือพุทโธ แท้ที่จริงแล้วถ้าเราจะเจริญกรรมฐานสายนี้ให้ถูกต้องจริงๆ จะต้องแยกส่วนกัน คือ เจริญพุทธานุสติ พุทธานุสตินั้นเจริญอย่างไร เชื่อว่าสาธุชนหลายคนคงจะ สวดอิติปิโสภควาได้นะ สวดอิติปิโสได้ แล้วก็มีคนพูดว่า อิติปิโสถอยหลัง โยมสวดได้ไหม อิติปิโสถอยหลัง อาตมาสวดได้นะ คือสวดแล้วก็เดินถอยหลังไปอ่ะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาก็เดินถอยหลังไปเรื่อย นั่นแหละคืออิติปิโสถอยหลัง ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยการสวดสาธยายอิติปิโส และรู้ความหมายในแต่ละคำนั้น เช่นอิติปิโสภควาอรหัง แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์ ห่างไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโตเสด็จไปดีแล้ว โลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ ทรงตรัสรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ในขณะที่เราทำการระลึกถึง พระพุทธเจ้าโดยการทำพุทธานุสตินั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทำแบบอิติปิโสภควาแม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหังเป็นอรหัง คือไม่ต้องแปล แต่ว่าให้รู้ความหมาย ในขณะที่สวดแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำที่ร่ายไปนั้น ให้รู้ความหมายของแต่ละคำแต่ละความแต่ละบท และมีความรู้สึกว่า ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้ามาแนบแน่นอยู่ในอารมณ์ ซึ่งกรรมฐานสายนี้นะท่านบอกว่าเหมาะแก่บุคคลที่เป็นศรัทธาจริต คือมีความโน้มใจเชื่อไปในทางที่ดีอยู่แล้ว ถ้าคนที่มีศรัทธาจริต ก็ควรมาเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสติ คือถ้าเจริญอยู่เรื่อยๆคือไปที่ไหนก็อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสังพุทโธภควาตินี่คือส่วนของพุทธานุสติ เราจะเจริญบริกรรมภาวนาอยู่ภายในใจเรื่อย ทุกหนทุกแห่ง แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเดินและนั่ง เขาเพียงแค่อยู่ในอิริยาบถได้ระลึกได้ ก็อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเรื่อยไป กล่าวกันว่ามีบางท่านที่ไปเจริญพุทธานุสติแบบนี้ คือสวดสาธยายอยู่บ่อยๆรู้ถึงอยู่บ่อยๆนะ ทราบว่าหลวงพ่อป่น ท่าน เจริญพุทธานุสติเนี่ย ปลาช่อนนี่ขึ้นมาจากน้ำเลยนะ ปลาช่อนขึ้นมาจากสระเลย ด้วยอานุภาพของพุทธานุสติที่เจริญนั้น ในส่วนของพุทธานุสติที่ทำการเจริญนี้ ทำให้เราได้ศรัทธาได้ปิติได้ปราโมทย์ และเมื่อได้ปิติปราโมทย์แล้วจิตก็จะเริ่มตั้งมั่นเป็นสมาธิ และจิตที่เริ่มตั้งมั่นเป็นสมาธินั้นก็อยู่ในขั้นของอุปจารสมาธิ คือสมาธิที่เฉียดใกล้จะเป็นฌาน เราได้ยินคำว่าอุปจารสมาธิ ที่แปลว่าสมาธิเฉียดเฉียด บางคนก็พอเข้าใจว่าสมาธิเฉียดเฉียดนี่คงเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ความจริงเกิดขึ้นได้ยากนะอย่าคิดว่าเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะคำว่าอุปจาร อุปจาระเนี่ยแปลว่าใกล้ ถ้าแปลตามตัวแล้วแปลว่าใกล้ เช่นคามูปจาร พระภิกษุจะต้องอยู่ในสถานที่ที่ใกล้บ้าน เวลาไปทำความเพียรอยู่ในป่า ก็ไม่ให้ไปอยู่ในป่าลึก หากแต่ไปอยู่ในชายป่าที่ใกล้บ้าน ต่อการที่จะเดินเข้ามารับบิณฑบาต เรียกว่าคามูปจาร สถานที่ที่ใกล้กับบ้านคามะแปลว่าบ้าน อุปจารแปลว่าใกล้ คือใกล้ที่จะเป็นฌาน จวนเจียนจวนเจียนที่ที่จะเป็นฌาน ท่านเปรียบเหมือนกันกับ เด็กทารก อ่อนๆอยู่กำลังพยายามยืนตั้งไข่ พอลุกขึ้นยืนก็จะล้มลงนั่ง ลุกขึ้นยืนก็จะล้มลงนั่ง คือถ้าได้สมาธิในขั้นของอุปจารนี้ จิตก็จะแน่วแน่ตั้งมั่นอยู่แต่ว่าจะเป็นพักๆเป็นช่วงๆคือไม่สืบเนื่องยาวนาน หากว่ามียุงมีแมลงอะไรมาเกาะไต่ก็จะรู้สึกตัว ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงก็จะได้ยิน แต่ถ้าพลัดเข้าไปสู่ปนาแล้วเนี่ย ยุงเกาะยุงไต่ยุงกัด ก็ไม่รู้สึกตัว ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาก็ไม่ได้ยิน นั่นคือขั้นของอัปปนาสมาธิซึ่งถือว่าเป็นขั้นของปฐมฌานขึ้นไป การทำ พุทธานุสติก็จะส่งผลทำให้เกิดสมาธิในขั้นของอุปจาระ ยังไม่ถึงขั้นของอัปปนา เพราะ มี พุทธคุณหลายบท ไม่อยู่ที่บทเดียว คือการที่เราสาธยายระลึกถึงพุทธคุณหลายบท นั้นจะทำให้จิตตั้งมั่นเป็นอัปปนาไม่ได้เพราะว่า มีหลากหลายบทอยู่ในนั้นแล้วก็ทำการบริกรรมอยู่ แต่เมื่อมาถึงขั้นของอุปจาระท่านก็ยังสามารถ อนุโลมให้มีวิตกวิจารปิติสุข เอกคตาเกิดขึ้นได้ คือโดยธรรมชาติของสมาธิที่เกิดขึ้นแล้วท่านบอกว่าจะมีโสมนัสคือความสุขนี้แทรกอยู่ สุขิโนจิตตังสมาธิยติจิตของผู้ที่ตั้งมั่นเป็นสมาธินั้นย่อมมีความสุข หรือผู้มีสมาธินั้นย่อมมีความสุข เราสังเกตว่าถ้าเรามีจิตไม่ฟุ้งซ่าน เพียงแค่สมาธิในขั้นของคณิกสมาธิที่รวมตัวกัน ขณะที่อ่านหนังสือ ถ้าเรามีสมาธิในการอ่านหนังสือซึ่งไม่ถึงขั้นของอุปจาระเป็นขั้นของคณิกะชั่วครู่ชั่วขณะ เราก็จะอ่านหนังสือรู้เรื่อง ก่อนนอนถ้าเรามีจิตฟุ้งซ่านอยู่เราก็จะหลับไม่ได้ แต่ถ้าเรามีจิตไม่ฟุ้งซ่าน เราก็จะหลับได้ นี่คือลักษณะของสมาธิที่มีผลดี ถ้าใครเป็นคนไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตเป็นสมาธิดี จะพูดจะแสดงหรือจะทำอะไร ก็จะทำได้ดี พูดก็ไม่พูดผิดพูดถูก เช่นท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์เจ้าคุณประยุทธ์ เวลาท่านพูดท่านสาธยาย ท่านบรรยายเนี่ย จะไม่ค่อยผิดพลาดเลย เพราะสมาธิในการพูดของท่านดีมาก เพียงแต่เป็นคณิกสมาธิเท่านั้น คณิกสมาธิแปลว่าสมาธิชั่วครู่ชั่วขณะ ที่รวมตัวกัน แล้วก็เรียงร้อยไปสืบเนื่องไป แต่ถ้าเป็นขั้นของอุปจาระแล้ว เพียงอุปจาระนั้นก็จะเกิดปิติสุขขึ้นมาได้ นี่คือส่วนของพุทธานุสติ ธรรมานุสติหรือสังขานุสติ ที่ทำการเจริญ ซึ่งอยู่ในส่วนของอนุสติสิบ แต่ถ้าต้องการที่จะทำสมาธิ ให้ยิ่งไปกว่านั้นก็ต้องออกจากพุทธาสติ เพราะต้องการที่จะเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ นั่นก็คือจะไปเลือกเอากรรมฐานสายใดสายหนึ่งที่เหมาะแก่จริตของตน ดังที่บอกว่ามีกรรมฐานอยู่มากมายหลายประการ ถึงสิบประการ ไม่เฉพาะแต่เพียงอานาปานสติ แต่ชาวพุทธเราก็มักจะคุ้นเคยกับเรื่องของอานาปานสติมากกว่า แต่ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้หรือชัดเจน ในอานาปานสติกันเท่าไหร่ จึงอยากอธิบายเรื่องของการทำอานาปานสติให้ฟัง อานาปานสติ อานาปานะแปลว่าลมหายใจเข้าออก สติแปลว่าการระลึกรู้ รวมก็แปลว่าระลึกรู้ถึงลมหายใจที่เข้าและออก ซึ่งเป็นอัสสาสะปัสสาสะนั้น ในเบื้องแรกของการทำอานาปานสติ อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับลมหายใจเข้าออก ให้นั่งดูลมก่อน ดูว่าลมของเราที่เข้าออกนั้น ยาวสั้นเพียงไร เข้าตรงไหนไปถึงตรงไหน พิจารณาดูลมนั้นในเบื้องต้นก่อน พอรู้ว่าลมลักษณะของเราเป็นอย่างไรแล้ว จึงจะมาสู่การปฏิบัติ ในขั้นแรกของการทำอานาปานสตินั้น ท่านเรียกว่าขั้นคณนา คณนาแปลว่าขั้นของการนับลม มีการนับอย่างช้าและนับอย่างเร็ว นับอย่างช้า คือหายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าสอง หายใจออกสอง หายใจเข้าสาม หายใจออกสาม หายใจเข้าสี่ หายใจออกสี่ หายใจเข้าห้า หายใจออกห้า หายใจเข้าหก หายใจออกหก แล้วกลับมา นับเริ่มต้นใหม่ หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าสอง หายใจออกสอง หายใจเข้าสาม หายใจออกสาม หายใจเข้าสี่ หายใจออกสี่ หายใจเข้าห้า หายใจออกห้า หายใจเข้าหก หายใจออกหก หายใจเข้าเจ็ด หายใจออกเจ็ด แล้วก็เริ่มมานับใหม่ ไปถึงแปด ไปถึงเก้า และไปถึงสิบ เปรียบเหมือนกันกับ นายช่างตวงข้าวสาร เอาทนานตักข้าวสาร ตักลงไปก็ยกขึ้น เทลงหนึ่ง ตักลงไปยกขึ้นเทลงสอง นับช้าๆ ตามลมที่เข้าและออก คือหายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง อย่านับ สั้นจนเกินไป แล้วก็อย่านับยาวจนเกินไป เมื่อมานับลมในขั้นของขณะนี้มีความคล่องแล้ว ก็มาสู่ขั้นที่สองที่นับแบบเร็ว คือหายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกสอง หายใจเข้าสาม หายใจออกสี่ หายใจเข้าห้า หายใจออกหก ลงมานับใหม่ หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกสอง หายใจเข้าสาม หายใจออกสี่ หายใจเข้าห้า หายใจออกหก หายใจเข้าเจ็ด หายใจออกแปด ลงมานับใหม่ หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกสอง หายใจเข้าสาม หายใจออกสี่ หายใจเข้าห้า หายใจออกหก หายใจเข้าเจ็ด หายใจออกแปด หายใจเข้าเก้า หายใจออกสิบ แล้วก็ลงมานับใหม่ คือการทำอย่างนี้จะช่วยทำให้เรามีสติที่ระมัดระวัง เพราะถ้าหากว่าเผลอปุ๊บเอาสับลำดับแล้ว ต้องเริ่มต้นใหม่ ซึ่งจะต้องมีความเพียรมีความตั้งใจในการที่จะนับลม และถ้าเรานับลมได้อย่างต่อเนื่องสังเกตเห็นว่า ในช่วงของการนับลมช้าและเร็วนั้นมีความคิดเข้ามาแทรกน้อย และนับได้อย่างต่อเนื่อง ก็แสดงว่าเริ่มจะได้สมาธิแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้สมาธิ ถ้าจะได้สมาธิก็ต่อเมื่อว่ามันหยุดนิ่งไป ติ้งไป หยุดไป เหมือนจิตมันไม่ยอมไปไหน นิ่งอยู่ตรงนั้น นั่นคือลักษณะของสมาธิ เรียกว่าการทำนับลมเนี่ย นับเข้าหนึ่งนับออกสองหรือนับเข้าหนึ่งนับหนึ่งก็ตาม ในแต่ละนับแต่ละขณะนั้นจะเป็นคณิกะสมาธิ หายใจเข้าหนึ่ง คือหนึ่งคณิกะสมาธิหายใจเข้า สองหายใจออกสอง ก็คือหนึ่งคณิกะสมาธิ ขณะที่นับแต่ละขณะแต่ละขณะหนึ่งสองสามนั้น ก็จะเป็นคณิกสมาธิแต่ละขณะแต่ละขณะ ทีนี้สมาธิเมื่อมีมากขึ้นมากขึ้นก็จะเกิดการรวมตัวกัน พอรวมตัวกันปุ๊บก็พลัดไปเป็นสมาธิ ซึ่งใกล้จะเป็นอุปจาระ ก็คือจะมีความนิ่ง ไม่ซัดสาย หยุดนิ่งอยู่กับอารมณ์ หยุดนิ่งอยู่กับลมหายใจเข้านั้นอยู่นิ่งกับกายของตัวเองได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของสมาธิ ต่อมาก็เป็นขั้นของการ ติดตามลม ให้ดูว่าลมเข้า ที่ปลายจมูกเบื้องบน เข้ามาสู่ที่ลำคอ กระจายเข้าไป ที่ทรวงอก หรือไปถึงท้อง ให้ดูว่าต้นกลางปลายตรงไหนชัด คุณสมบัติที่ดีของการตามดูลมนั้นให้เห็นความชัดตั้งแต่ต้นกลางปลาย ต้นคือปลายจมูกหรือริมฝีปากบน กลางคือลำคอ ทรวงอกแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือท้อง ถ้าชัดทั้งสามส่วนก็ถือว่าดี ขณะออกไปเริ่มต้นคือท้อง ท่ามกลางทรวงอกออกไปคือปลายจมูกหรือริมฝีปากบน เห็นชัดทั้งสามส่วนก็ถือว่าดี แต่ถ้าไม่ชัดทั้งสามส่วนชัดเพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็ยังถือว่าดีเช่นเดียวกัน แต่การตามดูลมเนี่ยถ้าเราตามดูไปแล้วบางครั้งจะเกิดความอึดอัด ท่านบอกว่าให้มาสู่ขั้นของภูสนาคือขั้นดูการกระทบของลม ให้ดูเฉพาะลมที่มากระทบที่ปลายจมูก หรือริมฝีปากบน เรียกว่านาสิกเค ลมจะผ่านเข้าออกแล้วจะกระทบที่ตรงนั้น ให้ดูเฉพาะที่กระทบ ท่านบอกว่าถ้าดูที่กระทบแล้วก็เหมือนกันกับได้ทำการติดตามดูลม เหมือนกันกับนายทวารบาลที่ อยู่ที่ ประตูดูคน เข้าออกเมือง ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถามว่า ท่านมาจากไหนจะไปไหน คือดูเฉพาะตัวนั้นก็เป็นการทำหน้าที่ของนายทวารบาลแล้ว เช่นเดียวกับผู้ที่บริกรรมภาวนาโดยการดูการกระทบของลม กระทบที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบน ก็ได้ชื่อว่าเป็นการติดตามลมแล้ว ในยะเช่นเดียวกันก็คือจะเริ่มเป็นสมาธิถ้าเราทำได้ นี่คืออานาปานสติ ได้เวลาหรือยัง สี่โมงครึ่ง นี่คือการทำอานาปานสติ เคยได้ รับรู้ถึงการทำอานาปานสติแบบนี้ไหม คงพอเคยได้ยินได้ฟังมาใช่ไหม มีหลายคนที่พยักหน้า และมีหลายคนที่นิ่ง มีอะไรสงสัยไหมเกี่ยวกับอานาปานสติเพราะมีเวลาอยู่เหลืออยู่ประมาณสิบนาทีเท่านั้น
ค่ะ กราบเรียนถามพระอาจารย์นะคะ ใช้รูปประคำกำหนดจิตตภาวนาอย่างไรให้ถูกวิธีเจ้าค่ะ
รูปคำล่ะ รูปคำก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งเข้ามาช่วยในการนับ ก็คล้ายกันกับ คณนานะ คือนับรูปคำ นับไปนับไป มีบางคนที่ ที่ได้ผลจากการนับรูปคำนี้อยู่เหมือนกัน คือถ้าจะให้ดีนะต้อง ต้องสวดอิติปิโสแล้วก็นับรูปคำ รอบหนึ่งก็นับไปครั้งหนึ่งรอบหนึ่งก็นับไปครั้งหนึ่ง ให้ได้ร้อยแปดจบ ในทางสมถกรรมฐานสายวัดป่าจริงๆเนี่ย จะชอบสวดมนต์นะ ก่อนที่จะมานี้เจ้าหน้าที่ที่ไปรับก็บอกว่าโยมก็มักที่จะสวดมนต์ สวด สวด ธรรมจักรวัฒนสูตรเล็กหลายบทสวดมนต์ทำให้เป็นสมาธิ คือการที่สวดมนต์แล้ว และที่สำคัญให้ตั้งใจสวดให้อยู่กับบทสวดนั้นๆเมื่ออยู่กับบทสวดนั้นๆแล้วเนี่ย แล้วสวดได้ดีนะ จะทำให้เป็นสมาธิแล้วจะเกื้อกูลต่อการไปนั่งสมาธิต่อ เช่นเดียวกันการนับรูปคำถ้าจะให้ดีก็ ให้สวดมนต์แล้วก็นับรูปคำไปด้วย คืออิติปิโสภควาจบรอบหนึ่งก็เลื่อนรูปคำไปลูกหนึ่ง หรือจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า สัมพันธ์กับลมหายใจเข้าออกก็ได้เราถือว่าเป็นเครื่องมือ หรือเป็นอุปกรณ์ต่อการที่จะทำให้เกิดสมาธิ คือท่านบอกว่าอารมณ์ที่จะมาทำให้เกิดเป็นสมาธินั้น ไม่ให้เป็นปฏิปักษ์ ทำให้เกิดกิเลส ถ้าสิ่งที่เราเอามาทำนั้น ไม่ยั่วยุทำให้เกิดกิเลส และทำให้เกิดเป็นสมาธิได้ ก็ถือว่าใช้ได้
มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ การระลึกถึงหลวงพ่อที่เรานับถือก่อนจะหมดสติถือเป็นการระลึกถึงสิ่งที่ดี แต่ก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะ ก็เลยถามพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งว่าเช่นนี้ถ้าตายไปจะมีสุคติภูมิหรือทุคติภูมิอย่างไรเจ้าคะ
ถ้าหลวงพ่อของเราเป็นพระสุปฏิปันโนก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงพระสงฆ์ คือ สังฆานุสติ ถึงแม้ว่าจะเป็นสมมุติสงฆ์ แต่เมื่อเราระลึกถึงท่านด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใส สำคัญอยู่ที่จิตของเราเกิดความเลื่อมใสได้หรือเปล่า เมื่อทำการระลึกถึง มีคำพูดที่เป็นหลักในทางพุทธศาสนาว่า จิตเตสังกิริเถ ทุกติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง ก็เป็นอันหวังว่าจะไปสู่ทุคติ จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองคือบริสุทธิ์ผ่องใส ก็จะหวังไปสู่ทุคติ อันนี้คือช่วงเรียกว่าอาสันกรรมช่วงใกล้จะตาย ทีนี้คำพูดทำนองเนี้ยแม้ว่าจะเป็นพุทธวจนะนะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการหาทางออกให้กับคนบางคน เอาถ้างั้น ฉันทำชั่วมาขนาดไหนก็ไม่ต้องสนใจ พอถึงเวลาใกล้จะตาย ฉันก็รู้ถึงแต่สิ่งดีเท่านั้นใจของฉันจะได้ผ่องใสจะได้ไปสู่สุคติ ไปขึ้นสวรรค์ จะเป็นอย่างนั้นไหมโยม ไม่น่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เราพิจารณาตามความเป็นจริงว่า คนที่ ทำกรรมชั่วมาโดยตลอด ทำกรรมดีเพียงเล็กน้อย แล้วเมื่อถึงเวลาใกล้จะเสียชีวิต ความหนาแน่นแห่งกรรมชั่วนั้น ก็ย่อมส่งผลก่อนที่จะเป็นกรรมดี เว้นแต่ว่าเป็นช่วงของกรรมดีในช่วงใกล้ที่แรงมากจริงๆก็อาจจะรู้ถึงกรรมดีได้ก่อน แต่แม้ว่า จะรู้ถึงกรรมดีได้ ไปสู่สุคติได้ ก็ใช่ว่ากรรมชั่วจะไม่ตามไปให้ผล ถ้าหมด ผลของกรรมดีแล้ว ตกจากสวงสวรรค์ ก็ลงไปสู่นรกได้ ดูตัวอย่างของผู้ที่ทำกรรมดีมาโดยตลอดนะ แต่ว่าไปรู้ถึงกรรมชั่ว ในช่วงใกล้ตายก็คือพระนางมาริกา พระนางมาริกาเทวี เป็นพระราชเทวีของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นผู้ที่จัดอาสาธิสถาน ทานที่อย่างไม่มีใครเสมอเหมือน ไม่มีใครจะได้เทียมเท่าถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ ซึ่งพระนางเมื่อได้จัดอาสาธิสถานถวายแด่พระพุทธเจ้าแล้วก็ ศรัทธาปราบปลื้มปิติปราโมทย์ มาช่วงวันหนึ่ง ขณะที่พระนางเข้าไปที่ ซุ้มประตูสำหรับสงสนานพระวรกาย ขณะที่กำลังสงสนานพระวรกาย คือกำลังล้างหน้าโก้งโค้งอยู่นั้น สุนัขตัวโปรดที่มันตามเข้าไปมันเห็นเจ้านายทำอย่างนั้นมันก็ ทำกับมันไม่ควร คือสำเร็จกิจกับพระนางมาริกา พระนางมาริกากลับยินดีให้สุนัขตัวนั้นทำกับตนเช่นนั้น เผอิญว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับอยู่ที่ พระปราสาทชั้นบนทอดพระเนตรลงมาเห็นเข้า พอพระนางมาริกาเสด็จขึ้นมาสู่พระปราสาทก็ตรัสตำหนิว่า หญิงถอยเจ้าจงสิบหายซะเถอะ จะไปทำกรรมกับสุนัขตัวนั้นได้อย่างไรนะ พระนางมาริกานี่เป็นคนฉลาด เขาทูลว่าหาใช่เช่นนั้นองค์สมมุติเทพ ถ้าบุคคลใดไปปรากฏอยู่ในซุ้มตรงนั้นจะเหมือนกับ เป็นสองคนปรากฏถ้าไม่เชื่อพระองค์ลองเสด็จลงไปดู พระเจ้าปเสนทิโกศลก็หลงเชื่อลงไปที่ซุ้มสลับสงสนานพอขึ้นมา พระนางมาริกาก็ตรัสลวงว่า พระองค์ทำกรรมไม่ควรกับแพะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เชื่อพระนางมาริกาว่าไม่ได้ทำกันกับ สุนัขตัวโปรดนั้น ถึงแม้ว่าจะลวง พระสวามีพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ แต่ไม่สามารถลวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ได้ พระนางก็เรียกว่า พระพุทธเจ้าพระสิทธิมหาสาวกจะต้องร่วงรู้กรรมชั่วของเรานี้ พระฤทัยก็เศร้าหมอง พอใกล้จะตายเนี่ย ใกล้จะสิ้นพระชน ก็รู้ถึงอาสาธิสถานไม่ได้เลยรู้ถึงแต่ แต่กรรมชั่วนี้ พอ สิ้นพระชนปุ๊บก็ไปเกิดในนรกทันที พระเจ้าปเสนทิโกศลก็อยากทราบว่าพระนางมาริกาไปเกิดที่ไหน ก็ไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันแรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบันดาลให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลที่คิดจะถามให้ลืม ก็คงจะชวนให้คุยเรื่องอื่นไปก่อน พอกลับมารู้ได้อ้าวไม่ได้ถาม เดี๋ยววันต่อไปจะถาม พอวันรุ่งขึ้นไปใหม่พระพุทธเจ้าก็ทำให้ลืมอีก จนกระทั่งถึงเจ็ดวันพอล่วงเจ็ดวันไปแล้วพระนางมาริกาหมดกรรมนั้น ก็ไปเกิดอยู่ในสุคติสวงสวรรค์ พอวันที่แปดพระเจ้าปเสนทิโกศลไปทูลถามพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า พระนางมาริกานั้นไปจุติอยู่ในสวงสวรรค์แล้ว ก็ทรงปราบปลื้มปิติปราโมทย์ เนี่ยคือกรรมชั่วที่ ให้ผลก่อนที่ทำก่อนที่ใกล้จะตาย เล็กน้อยก็จริง แต่ช่วงใกล้ตายนั้นลึกจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ อบายภูมิ แต่กรรมที่ทำมาก็รอคอยให้ผลอยู่ปุ๊บหมดกรรมชั่วปุ๊บกรรมดีก็ให้ผลทันที เช่นเดียวกันถ้าเราคิดว่าเราทำกรรมชั่วมามากมายแล้วช่วงใกล้จะตายฉันระลึกถึงกรรมดีเพียงเล็กน้อยฉันก็จะได้ไปสู่สุคติสงสวรรค์ ก็คิดผิดนะ คือไปเกิดได้จะสองสามวันนะเสร็จแล้วก็ต้องตกนรก <laughs> ตามกรรมชั่วนั้น
ค่ะวันนี้ทุกท่านก็คงจะได้รับความชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับการเจริญภาวนามากขึ้นนะคะในนามรายการธรรมประทีปขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตโต ที่ได้เมตตามาแสดงธรรมบรรยายเกี่ยวกับการเจริญภาวนาให้พวกเราได้นำไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ในวันนี้นะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพรชัยตันพัฒนธนากรเจ้าภาพในวันนี้เป็นผู้แทนสาธุชน และก็เป็นผู้แทนผู้รับชมทาง WBTV ด้วยนะคะถวายปัจจัยและเครื่องไทยธรรมกับท่านพระอาจารย์พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตโต ขอเรียนเชิญค่ะ แล้วก็ขอเชิญทุกท่านร่วมถวายไปพร้อมกับคุณพรชัยนะคะ สาธุ สาธุ